มาแล้วค่ะมาแล้วเมื่อกี้ทำขนมเพิ่งเสร็จนะคะทำขนมวุ้น ยังไม่ได้เอาผมออกเลย <laughs> วันนี้รถห้องจะรกๆหน่อยเพราะว่าเรากำลัง modify ใหม่พอดีย้ายคอมเข้ามาข้างในด้วย เอาพอดี มีคอมอีกชุดหนึ่งเนาะให้น้องฟิลข้างนอกนะคะกุ้งก็เลยย้ายของตลาดไทยมาไว้ข้างใน แล้ววันนี้ มี กุ้งมีอะไรมาให้ทุกคนชม เดี๋ยวนะกุ้งขอตั้งกล้องก่อน พอดีมีของมาปกตินะของกุ้งก็จะมาเรื่อยๆนะแต่เราเอามาขายไงกุ้งก็เลยไม่เปิดกล่องวันนี้นะคะเป็นของที่กุ้งซื้อมา เพื่อมาใช้เองเพื่อมาใช้เองมันก็จะมีบางส่วนของลูกค้าปนมาด้วยแต่ว่าเวลากุ้งจะซื้ออะไรมาเนี่ยกุ้งก็จะส่งมาได้เลยนะคะเราก็ไม่ต้องรอของให้มารวมกันเนาะวันนี้มันพิเศษจริงๆเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้เพิ่งเปิดแต่ว่ายังไม่ได้ดูข้างในนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู เป็นอะไรที่แบบ ภูมิใจนำเหนือมากอะ คือเจ้าเนี้ยแพ็คดีมากต้องบอกเลย นี่ก็จะเป็น ส่วนใหญ่เป็นผลไม้ freeze dry นะคะเนี่ย เขาห่อมาแบบว่าถุงต่อถุงเลยนะคะ กุ้งสั่งอะไรมากุ้งก็จำไม่ได้ เปิดดูถุงนึงแล้วกัน จำไม่ได้ว่าสั่งอะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมีรอบหน้าจะมีน้ำตาลโตนดมานะคะพอดีน้ำตาลมาจากเพชรบุรีอ่ะนี่เปิดเลยแล้วกัน ไม่มีบอกข้างนอกอ๋อมังคุด มีมังคุดนะคะพอดีอยากทานนี่ ทุกคน จะบอกว่าจริงๆอ่ะสั่งของมาตั้งแต่ ของต้องส่งออกมาตั้งแต่ต้นเดือนธันวาแล้วนะคะแต่ว่า ไปติด อยู่ที่อเมริกา3 อาทิตย์ เพิ่งมาเมื่อเช้านะคะ นี่เดี๋ยวกุ้งให้ดู เป็นมังคุด อร่อยอ่ะ ไม่หรอกกุ้งเห็นเมืองไทยเขา ฮิตกินกัน <laughs> ก็เลยลองมาโอเคนะคะเนี่ย กรอบด้วยอร่อย จำไม่ได้ว่าสั่งมากี่ถุงนะคะคือเต็มกล่องเลย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็มังคุดแต่น่าจะคนละเจ้า อันนี้ก็มังคุดค่ะทุกคนแต่คนละเจ้าเพราะว่ากุ้งไม่รู้ว่าเจ้าไหนอร่อยกุ้งเลยซื้อมาอุ้ยเอาออกได้ไหม พอดีเมื่อกี้ ทำขนมนะคะ ก็เลยต้องใส่หมวกใส่อะไรเงี้ย นี่ก็จะเป็น ขนมทั้งหมดเลย10 ขนมประมาณ 30 ถุงนะคะทุกคน แล้วก็ จะให้ดูอันนี้ อันนี้กุ้งสั่งมาน่าจะ รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าเวลากุ้งสั่งมากุ้งจะสั่งมาทีละประมาณ 20 แพ็คหรือ 10 แพ็คนะคะ มันเป็น เนี่ยค่ะ หมูหมัก มันเป็นแบบอะไรนะ เครื่องหมัก หมู เครื่องหมักไก่เงี้ยค่ะ ของ Easy นะคะ คือรสชาติอร่อยมากเลย ที่เขาหมักอ่ะมันมีแค่3อย่าง มันเหมือนแบบสามเกลออย่างเงี้ยค่ะ ในเนี้ยไม่มีส่วนผสมของเนื้อเลยนะเนี่ยก็โดนตรวจเหมือนกัน เพราะว่าเขาเห็นรูปภาพเนี่ย หรือว่า หน้า list นะคะ หน้าเอกสารนะคะ มันจะเหมือนแบบเป็นเครื่องหมักหมูอะไรเงี้ย เป็นผงหมักหมู เขาก็คิดว่ามันจะมีเนื้อสัตว์นะคะ เขาก็ตรวจสอบนะคะ มันจะมีแผ่นกระดาษมาด้วยเวลาเขาตรวจเขาจะเปิดอะค่ะ แล้วนี่มันก็คือแค่เป็นคล้ายๆผงสามเกลอ แต่ว่ารสชาติมันกลมกล่อมมากเลยนะ มันเป็นแบบ ผงสามเกลอนมสดหรืออะไรประมาณนี้เป็นที่หมักอะค่ะ กุ้งก็สั่งมาทั้งแบบเป็นไก่แล้วก็เป็นหมูนะคะ รอบนี้น่าจะประมาณ 40 ถุง แต่ก็แพงอยู่นะ ถุงหนึ่งประมาณเกือบ100เหมือนกัน น่าจะ80เลยประมาณเนี้ย แล้วก็ <coughs> ที่นี่หน้าหนาวแล้วเนาะ กุ้งก็เป็นประเภทแบบพวกใช้ครีมที่นี่ไม่ได้อะคือ กุ้งเป็นคนที่ใช้ครีมแล้วก็โลชั่นของที่นี่ไม่ได้เลยนะคะ มันเหนอะมาก ด้วยความที่ว่าผิวเราเป็นผิวเอเชียค่ะ เราก็ไม่ชอบความเหนอะหนะคือ ผิวเราอ่ะมันไม่ถึงคนที่เนี่ยค่อนข้างผิวค่อนข้างที่จะแห้งนะคะ แล้วก็ เขาต้องการโลชั่นหรือว่าครีมที่ค่อนข้างแต่จะเข้มข้นอ่ะ เข้มข้นแล้วก็จะหนืดๆแบบว่ามันแบบ ไม่รู้สิกุ้งรู้สึกว่ามันหนืดไปอ่ะ แล้วกุ้งก็เลยสั่งอันนี้มา คือเรา <laughs> เป็นจริงๆอันเนี้ยมันจะมีก่อนหน้าเนี่ยกุ้งที่กุ้งกลับไปเมืองไทยรอบที่แล้วกุ้งก็เอามาเองประมาณหลายขวดเหมือนกัน 4-5 ขวดแต่ใช้หมดแล้วนะคะ ก็เลยสั่งมาอีก เนี่ยก็จะสั่งเป็นพวกวัสลีนอะไรเงี้ยเนี่ย ใช้ดีมากเลยค่ะทุกคน ไม่ได้โฆษณานะ <laughs> แต่แค่แนะนำนะคะ ก็จะมี กันแดดนะ แม้กระทั่งครีมหรือเซรั่มที่ใช้กับหน้านะคะกุ้งก็ใช้กุ้งก็สั่งมาจากเมืองไทย แล้วก็จะมีบางตัวสั่งมาจากเกาหลี แต่ว่าเขาก็มีขายที่วัตสันเหมือนกันนะ ของ Eucerin นะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย กันแดดอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ของเขาไม่ได้เลย ของเขามันค่อนข้างที่จะเหนียวอะแต่ของเรามันไม่เหนียวนะคะ เนี่ย ซื้อแบบเซ็ตคู่นะคะ ก็จะมีเยอะหน่อย นี่ค่ะ 2 3 4 แพ็ค 5 แพ็ค 5 แพ็ค 6 แพ็ค 6 แพ็คก็ 12 ขวดนะคะ 6 แพ็ค คือชิปปิ้งนะห่อดีมาก แล้วนี่นะคะ นี่ กุ้งใช้แบบนี้ <laughs> จนสามีบอกนี่คุณนี่เกิดมาเพื่อแบบอยู่ที่เอเชียจริงๆบอกอ้าวไม่ได้ ความที่ว่าเราไม่รู้สิผิวเรามันไม่ได้เข้ากับครีมที่เนี่ย เดี๋ยวอันนี้จะเอาขึ้นข้างบนนะคะนี่ เย็นเจี๊ยบเลย นี่อะไร นี่ก็ครีม นั่นก็ครีม นี่ก็อันเดียวกันนะคะ เอาจริงๆนะกิโลหนึ่งอะค่าขนส่งก็เกือบ400แล้วค่ะ แล้วเนี่ยกิโลกว่า มีอีกแพ็คหนึ่ง6 ขวด เฉพาะไอ้ตัวนี้ก็6 ขวดแล้วอะ อันนี้ของลูกค้า อันนี้ของลูกค้าล่ะเป็นครีม เป็นน้ำมันเขาเรียกน้ำมันอะไรนะ ครั้งที่แล้วก็หิ้วมาให้ลูกค้าเนี่ยน้ำมันเหลือง ตาสัตบงกฎนะคะ ตาบัวแดงนี่นะคะ ลูกค้าบอกใช้ดีมากเลย คือหลอดนึงเนี่ยค่ะ เล็กๆเองนะ หลอดนึงประมาณ 15 ml เองนะคะ เนี่ยขวดนึงแค่ 15 ml นึง แต่ราคา100 กว่าบาทอะ แล้วเขาก็เอามานวดเขาเหมือนตามร้านนวดอะค่ะ แล้วเขาก็เอาวันนี้มานวดให้ลูกค้าเขาบอกมันใช้ดีมาก แล้วราคาไม่ใช่ถูกๆนะกุ้งไม่เคยเห็นใครที่เป็นเจ้าของร้านนวด หรือว่าเป็นหมอนวดแล้วใช้ น้ำมันนวดที่ราคาแพงขนาดนี้นะ ปกติก็เห็นเขาใช้ยาหม่องทั่วไปหรือว่ายาหม่องที่ขวดใหญ่ๆราคามันจะถูกกว่า อันนี้แบบแพงมาก แสดงว่าร้านเขาเป็นอะไรที่แบบลงทุนมากๆอะค่ะ อันนี้ลูกชาย คุณน้องฟิลนะคะ เขาอยาก ทานพริกเขาเรียกอะไรนะพริกอบอะค่ะเขาเรียกอะไร <laughs> กุ้งเรียกไม่ถูกอะที่เมืองไทยเขาเรียกว่าอะไร เนี่ยค่ะพริกทอดกรอบนี่พริกทอดกรอบนะคะ ซื้อมาเขาอยากทานไงกุ้งก็นู่นเลยค่ะ25 ถุงสั่งมาให้ลูกชาย น้องฟิวอยากทานนะคะ ของกล่องเดียวทำไมมันเยอะจังเนี่ย แล้วก็มีเสื้อ เป็นเสื้อ เหมือนไทยจิตรลดาค่ะเนี่ยเป็นแขนยาว พอดีชุดไทยอ่ะขายดีมากทุกคนกลับกลายเป็นว่าเราอยู่ต่างประเทศนะแต่ชุดไทยขายดีมากเพราะว่าคนไทยที่เนี่ยเวลาเขาทำกิจกรรมกันนะคะเขาก็แต่งตัวเต็มมากเลยนะแล้วก็แบบคือมันเป็นอะไรเหมือนแบบเราเผยแพร่วัฒนธรรมแล้วก็มันดูดีอ่ะแล้วยิ่งเวลาเราใส่เป็นกลุ่มมันก็จะมี กุ้งเคยเห็นอีเวนต์ตัวหนึ่งเขาจัดกิจกรรมกันนะคะแล้วก็เขาจัดซุ้มแล้วก็ถ่ายรูปคือแบบคนไทยใส่ชุดไทยแล้วก็ใส่เครื่องประดับที่เขาแต่งกับชุดไทยสวยมากแล้วเนี่ยค่ะกุ้งก็เลยเอามาเพิ่มเพราะว่า อันเก่าของเราอะล็อตที่แล้วหมดเลยอะคือลูกค้ามันเขาจะมีลูกค้าเจ้าหนึ่งเหมาเราไปทุกอย่างเลยเราก็แบบหุ้ยเราก็ไม่คิดว่าจะขายแบบทีเดียวหมดอย่างนั้นอะเนี่ยค่ะพี่ไก่ก็มานั่งแพ็คชุดไทยเนี่ยค่ะเยอะมากเลยค่ะทุกคนเนี่ย นั่งแพ็คอีกอันเนี้ยประมาณเกือบ100 ชุดนะคะ แล้วก็อันเนี้ยกุ้งสั่งมาน่าจะ อู้เยอะเหมือนกัน เยอะอยู่เยอะอยู่ นี่น่าจะ10กว่าตัว อันนี้เดี๋ยวให้พี่ไก่มาเคลียร์ โอ้ยตอนนี้เรากำลัง modify ร้านตลาดไทยนะคะ เพราะว่า เราขยับขยายแล้วก็ของเยอะมาก แล้วก็ อันสุดท้ายที่ต้องการนำเสนอมากๆทุกคน กุ้งได้กลิ่นแล้วนะหอมมากเลยอะ ทุกคนจะตกใจไหม ถ้าออกมาทุกคนจะตกใจไหม ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหม กระบอกไม้ไผ่ เฮ้ย มันไม่มีเยื่อทำไงอะตอนที่เราดูรีวิวสินค้าอะค่ะไม่ เหมือนเขาล้างเลยอะแต่เขาจะล้างทำไมอะ เนี่ยค่ะ คือเรื่องของเรื่องอะแคนาดาไม่มีไม้ไผ่ ก็คือเหมือนกับว่าเขาปลูกไม่ได้ไม่ใช่เขตร้อนนะคะ แต่ประเทศอเมริกาซึ่งติดกับเราเนี่ย แล้วเขาก็มีหิมะด้วย แต่ว่าจะมีอยู่น่าจะเป็นฟลอริดากับอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะร้อนเหมือนเมืองไทยแล้วเขาก็ปลูกไม้ไผ่ได้ด้วย กุ้งก็เคยเห็นพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มเพจอะค่ะที่ทำอาหารนะคะเขาก็ เนี่ยเขาก็เอากระบอกไม้ไผ่อะค่ะเขาตัดแล้วเขาก็ไปทำข้าวหลาม แล้วเราก็มีความรู้สึกแบบ เราอยากกินข้าวหลามสดๆจากกระบอกไม้ไผ่ เราก็เลยสั่งมาจากเมืองไทยทุกคน อย่าว่าแต่อันนี้นะ เดี๋ยวพี่ไก่ไปไว้ไหนแล้ว ไม้เสียบไก่ย่างอะค่ะ ไก่ย่างไม้แดง กุ้งก็สั่งมาจากเมืองไทยนะรอบที่แล้วไม่ได้มาเปิดกล่องให้ทุกคนดู จนพี่ไก่นั่งขำมาพี่ไก่บอก นี่กระบอกไม้ไผ่หรือเปล่าที่ว่าติดศุลกากรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ไม่ใช่น้อยๆนะทุกคนนี่ ทั้งหมด น่าจะ20กระบอกนะคะ กุ้งจะเอาลองกันแต่ว่า ตอนแรกอะความที่ว่าหลังบ้านกุ้งอะค่ะ เผาข้าวหลามได้ เพราะว่าจะมีเหมือน คุณพอทำเหมือนหินรอบๆไว้อะค่ะคล้ายๆแบบ fireplace เนาะแล้วเขาก็เอาไว้ เขาเรียกบ้านเราเรียกสุมไฟ เออ แล้วเขาเอาไว้แบบก่อไฟอะไรอย่างเงี้ยนั่งเล่น เพราะที่เนี่ยคนที่เนี่ยเขาชอบก่อไฟกันเนาะ แล้วกุ้งกะว่าจะไปเผาข้าวหลามที่นั่นถ้าเป็นช่วงหน้าร้อน แต่ทีเนี้ยกุ้งเห็นไอเดียพี่คนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วเขาอยู่นั่นแหละกุ้งบอกว่าเขาอยู่แถวฟลอริดาแคลิฟอร์เนีย แล้วเขาก็ใช้ไม้ไผ่เนี่ยค่ะ ทำข้าวหลามนะคะทำข้าวหลามแล้วเขาก็ไปอบในเครื่อง เตาอบในครัวเลย กุ้งก็แบบเฮ้ยได้ด้วยเหรอ กุ้งก็เกิดไอเดียเลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะสั่งกระบอกข้าวหลามมา นี่มันก็เป็นกลิ่นอยู่นะกลิ่นไม้ไผ่อะ เดี๋ยวจะดูกันว่ากุ้งจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะ ทุกคน โอเค ตอนนี้เดี๋ยวกุ้งขึ้นไปข้างบนก่อนเพราะว่า2 ทุ่มกว่าแล้วทำวุ้นทิ้งไว้ด้วย เป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันนะว่าหน้าตาวุ้นกุ้งจะออกมายังไง โอเค เดี๋ยวตอนนี้กุ้งขอตัวขึ้นข้างบนก่อนนะคะ
และนี่นะคะก็คือหน้าตาวุ้นของเราค่ะ ก็อาจจะไม่ได้สวยเท่าที่ควรนะคะทุกคนเพราะว่าเวลากุ้งทำน้อยมากก็ไม่ได้ละเมียดบรรจงเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พยายามนะค่อยๆหยอดนะคะ แล้วก็ใจเย็นๆนะคะ นี่ก็จะมีหลายอัน แล้วก็เอาออกง่ายด้วยค่ะ คือไม่แข็งมาก แล้วก็หลุดจากพิมพ์ง่ายมากเลย คือพิมพ์อะกุ้งเยอะอยู่แล้ว เพราะว่ากุ้งเอามาขายด้วยเนาะ ก็จะมีหลายดอกเลยจ้ะ
นั่นแหละ ทำแบบนั้นแหละ You know what they call วุ้นกะทิ
วุ้นกะทิ
วุ้นกะทิค่ะ
วุ้นกะทิค่ะ
และนี่นะคะก็คือวุ้นทั้งหมดที่กุ้งได้นะคะ ก็น่าจะประมาณ 8 แพ็คนะคะ แพ็คหนึ่งก็ประมาณ 6 ดอกนะคะ ก็ค่อยๆทำเนาะ ก็นำไปสวัสดีปีใหม่นะคะ เป็นกิฟต์ของขวัญให้เพื่อนๆที่ทำงานด้วยค่ะ เขาก็จะได้ชิมอาหารขนมไทยอร่อยๆนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยเขาทานขนมชั้นของกุ้งแล้วเขาบอกอร่อยมาก วันนี้จะทำวุ้นไปให้ทุกคนได้ชิมกันค่ะ นี่ค่ะ ใส่แพ็กเกจสวยๆเลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีจ้า